ที่ตรังเองนะคะ มีทั้งแสงแดดแล้วก็เสียงคลื่นนะคะ บรรยากาศโดยรวมนะคะ ธรรมชาติมาก ได้ออกมาเห็นโลกกว้างขึ้นนะคะ ได้เห็นสถานที่ใหม่ๆ ได้เห็นอะไรใหม่ๆ ก็สามารถมีแรงบันดาลใจ มีความคิดได้มากขึ้นในการทำผลงานนะคะ
Creative Young Designers Season สอง
เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ เป็นการเปิดมุมมองให้เขาได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตจริงๆ ได้รับทัศนคติ ได้เห็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ตัวผ้าทอโบราณที่มีคุณค่า ได้พูดคุยกับผู้นำชุมชน ได้เห็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็สถานที่ต่างๆ ที่สำคัญสำคัญในเมืองตรังนะคะ สิ่งเหล่านี้คือหล่อหลอมทำให้เขาเห็นภาพว่าอะไรเป็นอัตลักษณ์ในสิ่งที่เขาจะดึงสามารถดึงมาเป็นจุดเด่นในการสร้างมูลค่าเพิ่มที่สื่อสารความเป็นท้องถิ่นของชุมชนนาหมื่นศรีจังหวัดตรังได้
เป็นโอกาสดีนะครับ ที่ทางบริษัทไทยเบฟนะครับ มาส่งเสริมเพื่อยกระดับมูลค่าสินค้าให้สูงขึ้น ให้มีความหลากหลาย ช่วยในเรื่องของการดีไซน์ออกแบบให้กับกลุ่มนาหมื่นศรีนะครับ จะทำให้มีความหลากหลาย แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดเพิ่มมากขึ้นครับ
ทางชุมชนแล้วก็ทางป้าป้านะคะ อาจจะได้ กลุ่มลูกค้าที่มากขึ้นนะคะ คือเพราะว่าพวกหนูนะคะก็ได้สอดแทรกให้ผ้าพื้นเมืองนะคะ สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้อะค่ะ สามารถนำไปประยุกต์ออกงานก็ได้ แล้วก็ได้เพิ่ม target ได้มากขึ้นทำให้กลุ่มชุมชนสามารถมีรายได้มากขึ้น แล้วก็เพิ่มคุณค่าให้แก่ผ้าได้ด้วยค่ะ
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการศึกษาควบคู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน